มาแซ่บนั่นแหละครับวันนี้ก็มาตลาดกาแลนะครับเนาะเป็นตลาดที่เป็นแบบอ่าที่ขายสตรีทฟู้ดหรือว่าอาหารสตรีทฟู้ดนั่นเองนะครับคือนักท่องเที่ยวเยอะมากกันนะแบบมากินข้าวเย็นเนาะคือเดวิดเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแบบกินสตรีทฟู้ดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขากลัวท้องเสียเนาะคือผมมาเนี่ยมากลับไทยใช่ไหมคือแบบกินเผ็ดไม่ได้เลยนะ เข้าห้องน้ำบ่อยมากนะครับเนาะ Yeah, this one's okay. พอดีสั่งปอเปี๊ยะนะครับ หรือว่าสปริงโรลนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือติ่มซำเห็นไหมเอ่ยว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ รออยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> ว้าว Sorry. นี่ครับเป็นชูไม Look at this. I have to go to pick another one. ปอเปี๊ยะทอด coming. Spring roll. Street food. Look at this. I think we have no dinner tonight. Look at this. Yeah. Mmm, yummy. Two thing, hundred baht. It's steam, yeah, this one. Tasty. Mmm. Tasty. Oh, spare ribs. You think they're better than the ones you had?
เนาะก็สั่งมาสี่อย่างนะ นี่เลย นี่เป็นหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับ ที่ผมสั่งแล้วเขาก็ย่างที่จริงเขาเป็นแผ่นนั่นแหละเขาก็ย่างใหม่นะ นี่ เนี่ย เดวิดก็เป็นไก่บาร์บีคิวนะ
Hot, hot.
อืม
It's hot, hot. Run, run.
ร้อนร้อนร้อน
Run, run.
ร้อนร้อน ใช่
Run, run.
นี่อ่ามาแซ่บอืม My ticket egg this one ต้มยำ and fried fried prawn
Right, right.
fried rice I said yeah.
It looks very good. Ice cream roll.
Yeah. We mango sticky rice. You should try.
ไม่งั้นจะเรียกกระทะร้อน อันนี้มันเป็นออส่วนก็อย่างนี้แหละ ออส่วนมันก็เป็นแป้งเป็นหอยไง
สวัสดีเนาะสวัสดีช่วงบ่ายนะครับ ที่เชียงใหม่เนาะวันนี้ก็อ่าสบายๆนะครับ ก็คือไม่มี plan อะไรนะ เมื่อเช้าก็ไปกินข้าวนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะมันเป็นคลิปเดิมๆนะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ กินข้าวที่เชียงใหม่หลายที่เนาะแต่ที่จำได้คือจำได้แม่นเลยนะครับ คือกินเชียงใหม่ซอสเซจหรือว่าไส้ไส้อั่ว นะครับ แล้วก็แบบ อ่า ก็คือในร้านน่ะ ในร้านอาหารคือมันไม่มีไง แล้วเราอะอยากกิน ผมอะเป็นคนอยากกินเนาะเขาก็เลยแบบเอามาเนาะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอาหารเป็นพิษ <laughs> ยังจำได้อยู่เลย อยู่ตรงประตูท่าแพนะครับ เดินข้ามมาประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ จากโรงแรมเนาะ ก็ อ่า คือถ้าแบบเดินตรงแบบไม่มีแดดอะอากาศก็โอเคนะ แต่ตรงแดดอะอากาศจะร้อนอยู่นะครับเนาะอ่านักท่องเที่ยวก็แบบมีไทยทั้งมีทั้งไทยแล้วก็มีเวียดนามด้วยนะ แล้วก็มีแบบต่างชาติฝรั่ง เดินเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาใกล้โรงแรมเนาะก็เดินผ่านอ่าคาเฟ่นะแล้วก็ร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะ มีหลากหลายเมนูให้กินทั้งอาหารฝรั่งอาหารไทยนะ ถ้าแบบใครที่แบบพักแล้วห้องพักไม่รวมอาหารเช้านะครับ แนะนำให้มาตรงนี้เพราะว่าแฟนเราก็กินอาหารฝรั่งได้นะครับ มันจะมีแบบ breakfast เมนูมีพวกเบอร์เกอร์ มีพวกอ่าอาหารไทยด้วยอาหารเช้าไทยอะไรอย่างเงี้ยข้าวต้มก็มีเนาะนะครับเนาะอ่าตอนนี้กำลังนั่งอ่าสั่งพอดีผมสั่งน้ำปั่นนะครับ เป็นน้ำมะพร้าวปั่นเนาะเดวิดก็สั่งเป็นอะไรอะสมูทตี้นะครับเนาะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าเครื่องดื่มมาให้ดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูพาไปดูให้ดูเมนูต่างๆนะครับ ของร้านคาเฟ่เดอะสยามเนาะนี่ครับเป็นเมนูเนี้ย It's a lot there is a lot of bread as well.
Mm, a lot of bread.
ใช่มีแบบขนมปังด้วยนะนี่แล้วก็พวกแบบคลับแซนด์วิชซีมีเยอะนะครับ ก็แนะนำถ้าใครแบบจะมาพัก
Comes with fries.
ใกล้ๆกับไนท์บาซ่านะครับ ตอนเย็นแล้วไม่ได้ไม่แน่ใจตอนเย็นทำอะไรนะครับ ขอบคุณครับ thank you คือตอนเย็นก็คือไม่แน่ใจว่าจะแบบไปไหนต่อนะ เพราะว่า ไม่มีplan แล้ว <laughs> เดินเหนื่อยนะ เดี๋ยวดื่มนี่ก่อนนะ
Up already.
Yeah.
Okay.
We'll go up there.
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันสุดท้ายนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ ก็จะไปกินอาหารญี่ปุ่นนะ ส่วนมากเราก็นั่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิวนะครับของอ่าข้างข้างนอกนะ ที่เรานั่งนะนี่จะเป็นวิวตลาดนะครับไนท์บาซ่าของเชียงใหม่เนาะฝั่งนี้เรายังไม่เดินไปนะครับ แต่ผมอ่าเคยมานั่งกินอยู่ แถวนี้เคยไปอยู่นะครับ ครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็แถวนี้ก็จะแต่ก่อนก็จะมีร้านอาหารอเมริกันอยู่นะครับ ตรงนี้แล้วก็แต่ตอนนี้คือปิดไปแล้วนะนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับไนท์บาซ่านั่นเองเนาะ
Oh yes, that looks good.
โอเคครับเนาะก็อาหารมาแล้วเนาะ
It's got the sauce already on it.
เป็นอ่าแซลมอนเนาะ Darling, you go first. David go first เดวิดอยากกินอาหารญี่ปุ่นนะครับคืนนี้
Yeah. Fishy.
อร่อยน่ากินนะครับอุ้ยเกี๊ยวมาแล้ว เย้วางวางตรงนี้ได้ไหมครับ
Gyoza.
เอาไกลจัง <laughs> โอเค ครับขอบคุณครับ
Oh, you ran over with it.
อืม
Testing.
Testing.
It's good, isn't it?
You have that last night already, you know this?
Go on.
Okay, wow, look at this.
Look at that one.
นี่
Oh, and this.
แล้วข้าวอย่างเงี้ยมันจะเย็นไหมเอ่ย <laughs> โอเค นะครับ โอเคนะ ก็ อาหารมาแล้ว
I'm gonna have that.
นะครับ
Oh,
เดวิดสั่ง เป็น what do you order?
that's a lot of tempura. Tempura.
เทมปุระดอนนะ นี่เลย
Uh-huh.
ว้าว look at this. เนี่ยครับ อาหารคืนนี้เนาะ
I get a spoon.
สั่งมาหลายอย่างเลยนะ ครับ
Oh, no, you have.
นี่ อ๋ออ๋อร้อนร้อนร้อนก็นั่นแหละครับเนาะ อีกวันหนึ่งนะครับที่ <laughs> เดวิดขยับกล้องอีกแล้ว <laughs> เนอะนั่นแหละครับก็อีกวันหนึ่งนะครับที่เชียงใหม่นะครับเนาะอากาศดีนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะครับเนาะพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องนั่งเครื่องบินนะครับ เครื่องบินฟึบไปไหนเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ Okay, yes. Uh, you get your elephant now.
I'm happy. Thank you. It's so kind of you to buy it.
Yes. <laughs> Elephant for you tonight. Made in Chiang Mai.
Made in Chiang Mai.
I'm not sure really, but
Made in China.
<laughs> but we bought it in Chiang Mai.
Made in China.
นี่
Oh,
I think actually quite good.
I think it's quite good.
It's tasty, nice.
Um, it's quite good actually.
<laughs> Oh no. <laughs>
That's it.
That's it.
I said it was bad.
Yeah.
It's bad. Okay, that's it from us from Chiang Mai.
Chiang Mai, and it's cool right now.
It is quite cool.
And the bar here is a lot of people.
And yes,
For I mean, this is a busy is today tonight.
and yes, yes.
Yeah,
There was,
and
yes, more gays than I've seen in one bar in a long time here.
in we have a good night. Okay, so see you next time. See you tomorrow. Bye bye. Bye bye.